Da da dee da. Ah, welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยติ่มซำเจดดราก้อน
Da da dee da.
สวัสดีครับ ได้เวลาที่เรานัดกันนะครับ ที่เราจะเชื่อมโลกไปพร้อมกันกับผมเอิร์ธ ศัลย์อิทธิสุขนันท์และ Cafe on Earth ครับผมเป็นเรื่องราวของเมนูเดิมๆครับแต่ว่าเพิ่มเติมไปด้วยเกร็ดน่ารู้ที่น่าสนใจในแต่ละเมนูนั้น แล้วก็รวมถึงพาไปรังสรรค์ครับกับเมนูนั้นที่ต่อยอดมาในโลกยุคปัจจุบันครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เดี๋ยวรอติดตามกับ on Kitchen ครับและแน่นอนอยู่แล้วนะครับนำเสนอเมนูไหนเราก็จะพาไปเช็คอินร้านเด็ดๆร้านดังๆร้านที่คนพูดถึงเยอะๆแล้วเขาก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับให้เราไปชิมเมนูนั้นๆด้วย แล้ววันนี้ครับเมนูที่จะพาไปเชื่อมโลกกันครับเป็นหนึ่งในประเภทเส้นของเมนู แต่หลายๆคนก็มองว่ามันเส้นจริงหรือเปล่า เพราะมันไม่ได้เป็นเส้นสักหน่อย จริงๆแล้วมันก็เรียกว่าเส้นหนึ่งชนิดนั่นคือก๋วยจั๊บครับ ฟังแค่ชื่อครับและยิ่งเห็นภาพนะครับยิ่งทำให้น้ำลายนี่มันยิ่งทำงานแบบโอ้โหเต็มที่มากพลุ่งพล่านกันเลยทีเดียวนะครับงั้นเอาเป็นแบบนี้ครับอย่างที่ย้ำเสมอว่าทุกครั้งที่เรานำเสนอเมนูไหนต่อไปในการสั่งเมนูนั้น คุณผู้ชมก็จะต้องมีอรรถรสในการกินมากยิ่งขึ้น ต้องไปทำความรู้จักที่มาที่ไปของเมนูกันก่อน On Story กับก๋วยจั๊บครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
อาหารจานเดียวหารับประทานได้ง่ายๆ แถมเครื่องกันแน่นๆ อย่างก๋วยจั๊บนะครับ จัดเป็นก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากเส้นก๋วยเตี๋ยวชนิดอื่นพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าลักษณะของเส้นที่เรียกว่าเส้นก๋วยจั๊บจะมีลักษณะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมหรือว่าสามเหลี่ยม เมื่อนำไปต้มในน้ำร้อนก็จะม้วนตัวเป็นหลอดก่อนจะใส่เครื่องแล้วก็น้ำซุปลงไป ว่ากันว่าก๋วยจั๊บครับเป็นอาหารดั้งเดิมของชาวจีนแต้จิ๋วซึ่งเป็นต้นกำเนิดของก๋วยจั๊บน้ำข้น ซึ่งต้องต้มเส้นจนข้นราดด้วยน้ำพะโล้ครับพร้อมใส่เครื่องทั้งเต้าหู้หมูกรอบไข่พะโล้เครื่องในแล้วก็ต้องโรยด้วยปาท่องโก๋ครับถือว่าเป็นอาหารว่างของทุกชนชั้น ไม่ว่าจะยากดีมีจนก็รับประทานก๋วยจั๊บกันทั่วหน้า นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องเล่าตำนานของก๋วยจั๊บครับตามตำนานของจีนที่เล่าขานกันต่อๆมาว่าเป็นเมนูที่ปรุงให้กับกองทัพทหารจีนแห่งราชวงศ์หมิง ในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 1911 ถึง 1187 เป็นเวลารวมแล้ว 276 ปี องค์จักรพรรดิก็ได้แต่งตั้งซี่จี้กวงแม่ทัพใหญ่ปราบโจรสลัดไปปฏิบัติภารกิจทางภาคใต้ของจีนและสิ่งสำคัญที่แม่ทัพต้องคำนึงถึงก็คือการจัดเสบียงอาหารที่ต้องขนย้ายง่ายรับประทานง่ายและก็ต้องเพียงพอต่อทหารทุกนายแต่ก็คิดไม่ออกครับว่าจะเป็นเมนูอะไรจนกระทั่งด้วยความบังเอิญที่คืนหนึ่งครับแม่ทัพซี่จีกวงแอบไปเห็นแม่ครัวนำแป้งมาผสมกับน้ำร้อนเทลงด้านข้างของกระทะร้อนเมื่อข้าวจับตัวติดกันเป็นแผ่นนำขึ้นมาพักไว้เวลาจะรับประทานก็นำแผ่นแป้งนั้นมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำมาต้มในน้ำเดือดอีกครั้งแล้วก็ปรุงรสเพิ่มความอร่อยด้วยซอสถั่วเหลืองน้ำมันงาโรยหน้าด้วยผักชีเป็นการปิดท้ายจึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้ซี่จีกวงนำไปเป็นเมนูที่ปรุงให้กับเหล่าทหารในกองทัพได้รับประทานซึ่งต่อมาแม่ทัพซี่จีกวงก็ได้พัฒนาเอาเนื้อสัตว์มาใส่นำเครื่องยาจีนหรือว่าเครื่องพะโล้มาใส่เพิ่มเข้ามาตามลำดับแล้วก็กลายเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศจีนและก็เริ่มกระจายไปหลายๆประเทศในเอเชียรวมถึงประเทศไทยบ้านเราด้วยครับซึ่งสำหรับเมนูก๋วยจั๊บนะครับหลายๆคนก็บอกว่าชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วครับว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่งที่ใส่เครื่อง10อย่างเพราะคำว่าจั๊บในภาษาจีนแปลว่า10เครื่อง10อย่างก็ประกอบไปด้วยเส้นก๋วยจั๊บปอดหมูเลือดหมูหรือว่าเลือดไก่เต้าหู้ทอดเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่ไข่ไก่ไส้หมูหรือว่าไส้ไก่ตับหมูหรือตับไก่ลูกชิ้นและก็ถั่วงอกครับซึ่งจะเห็นได้นะครับว่าเมนูก๋วยจั๊บได้พัฒนาและก็เชื่อมมาจนถึงโลกยุคปัจจุบันอาจจะเห็นได้ว่าปัจจุบันครับเราไม่มีการใส่ถั่วงอกลงในเมนูก๋วยจั๊บทีนี้ต้องลองถามตัวเองครับว่าแล้วคุณชอบกินก๋วยจั๊บแบบไหนกันแน่ ก๋วยจั๊บในบ้านเรานะครับณปัจจุบันมี2แบบครับนี่คือก๋วยจั๊บน้ำข้นน้ำเป็นแบบพะโล้ก็บอกอยู่แล้วครับน้ำข้นสีก็ต้องแบบข้นๆอีกหนึ่งเมนูเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสครับอันนี้ก็เป็นแบบน้ำซุปต้มกระดูกหมูพร้อมกับเครื่องในต่างๆแล้วก็ใส่เครื่องเทศแบบเข้มข้นเอาเป็นว่าแบบนี้ดีกว่าครับช่วงหน้ารอนิดนึงครับแล้วเราจะพาไปดูว่าก๋วยจั๊บทั้ง2แบบเนี่ยสามารถทำยังไงให้ได้เป็นสูตรเด็ดออกมากับ On Kitchen ครับ
Welcome to the Cafe on Earth. Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยนมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส
Da da dee da.
ดูเหมือนจะหั่นง่ายแต่ไม่ง่ายเลยครับผมนะครับนี่คือหั่นหมูกรอบครับเพราะว่าเป็นหนึ่งส่วนผสมของก๋วยจั๊บวันนี้นะครับช่วงนี้ on Kitchen ครับเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึกเพราะเอิร์ธพามาเข้าครัวแล้วเรียบร้อยเพราะตอนนี้นะครับเอิร์ธอยู่ที่ก๋วยจั๊บพัฒนาการนะครับหรือว่าหลายๆคนจะเรียกว่าก๋วยจั๊บของนายน้อยรยสเดี๋ยวเราพาไปเข้าครัวกันครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
อยู่ในครัวพร้อมแล้วเรียบร้อยครับผมนะครับเราก็มาเจาะลึกครับเพื่อที่จะกันก่อนเที่ยงใช่ไหมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะชุลมุนวุ่นวายมาก
ครับ
<laughs> อยู่กับพี่น้อยครับทำไมต้องเป็นน้อยรยสอ่ะ
อ๋อสมัยแต่ก่อนเราเคยขายอยู่ในโรงงานยาสูบมาก่อน
อ๋อก็เลยเป็นเริ่มต้น
ครับ จาก ครับ
ครับผมเพราะจริงๆเวลาพูดเข้าไปนะหลายคนก็จะบอกว่าน้อยรยสอ่ะก๋วยจั๊บเด็ดสุดใครบอกไม่ใช่น้อยพัฒนาการต่างหากก็เลยไม่แน่ใจสรุปคนเดียวกัน
คนเดียวกันครับ
<laughs> เริ่มต้นครับที่มาที่ไปทำไมถึงมีสูตรก๋วยจั๊บเด็ด
สมัยแต่ก่อนเราเป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บและเรามีพื้นฐานจากการเป็นกุ๊กร้านอาหารมาก่อนเราเอาสูตรมาประยุกต์โดยการถามจากกุ๊กจีนหลายๆคนแล้วก็เรื่องเครื่องเทศกุ๊กจีนก็จะช่วยสอนและเราก็เอามาประยุกต์เองโดยการไปดูไปชิมจากร้านอื่นๆทั่วไป
งั้นเอามาจริงๆถ้าสมมติว่าจะเริ่มทำก๋วยจั๊บสักชามหนึ่งอะไรมันต้องเด็ดผมว่ามันก็ต้องเริ่มที่เส้นก่อนได้ไหม
ครับ เส้นต้อง เหนียวนุ่มมันอยู่ที่วิธีการต้มฮะเส้นก๋วยจั๊บจะเป็นเส้นแข็งๆเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเวลาเราต้มจะลงไปในน้ำสักพักหนึ่งเราก็ต้องใช้วิธีการคนโดยใช้ตะหลิวคนนะฮะเพื่อให้มันม้วนตัวเป็นวงกลมถ้าม้วนตัวเสร็จก็จะรอสักระยะหนึ่งให้มันแบบมันนุ่มหลังจากนุ่มแล้วเราจะทำเป็นน้ำใสหรือน้ำข้นถ้าน้ำใสเราก็จะตักออกไปแช่น้ำก่อนเพื่อที่ให้มันเส้นมันอยู่ตัวถ้าเป็นน้ำข้นเราก็ต้มอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็เทแป้งละลายลงไปเพื่อให้เส้นมันนุ่มคงสภาพของเส้นอยู่ตลอดเวลาใช่
ครับผมงั้นตอนนี้เรากำลังจะทำก๋วยจั๊บวันนี้น้ำข้นเนาะ
น้ำข้นครับ
น้ำข้นนะครับถ้าสมมติว่ามีเส้นมาแล้วมันต้องทำไงต่อนี่คือเราเตรียมอุปกรณ์หมดแล้วหรือยังครับแต่ขาดหมูเนาะงั้นพี่น้อยต้องหั่นหมู
หั่นหมูกรอบนะครับ
ครับผมหมูกรอบนี่คือต้องมีวิธีการเลือกยังไงด้วยไหม
อ๋อก็ต้องเลือกแบบส่วนที่มีมันน้อยมากครับ
แล้วก็กรอบมากอ่ะแล้วชิ้นใหญ่ด้วยเนาะ ผักจิงจูฉ่ายเปล่าๆก็ได้เหรอ
นี่ครับเป็นผักลวกครับมาแล้วครับผักลวก
อันนี้คนนี้สั่งอะไร
ต้มเลือดหมูครับ
คนนี้สั่งต้มเลือดหมูอ๋อเลือดหมูจะไปฝั่งนู้นแล้วก็อันนี้เอาจิงจูฉ่ายเปล่าๆ
จิงจูฉ่ายครับ
อ๋อเขาก็จะกินแบบผักเปล่าๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคอันนี้หั่นหมูเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่เราก็ต้องเอาชามที่มีเส้นมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมให้พี่น้อยจะได้ใส่เครื่องใช่ไหม
ครับ ครับ
ขอก๋วยจั๊บน้ำข้นหนึ่งครับ นี่คือถ้าเป็นน้ำข้นมันก็จะเป็นแบบ
เป็นเส้นแบบอย่างเงี้ย
แป้งๆอย่างนี้หน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ใส่อะไรบ้างครับ
ครับ จะมีใส่ลิ้นใส่กระเพาะใส่ตับเนื้อหมู
เนื้อหมูนี่ต้องไปต้มพิเศษยังไงอ่ะหรือว่าแบบรสชาติ
ก็เป็นหมูที่ต้มจากต้มน้ำพะโล้จะมีใส่เกลือใส่ไปเยอะหน่อย
แล้วมันต้องเลือกชิ้นส่วนของหมูไหมว่าแบบสันนอกสันใน
เพื่อให้มีรสชาติ จะเป็นชิ้นส่วนของชายสามชั้นส่วนของชายสามชั้นนี่มันจะนุ่มและก็อร่อย
โอเคครบไหมครบยัง
ยังไม่ครบครับยังเหลือไข่ครับ
ขาดอะไร โอเคอันนี้เสร็จแล้วยังไงต่อ
ครับต้องเอากระเทียมเจียวกัน
อ๋อต้องใส่กระเทียมเจียว
ใส่กระเทียมเจียวก่อนนะครับแล้วก็ผักโรยครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จสมบูรณ์หนึ่งชาม
ตักน้ำซุป
ของโปรดเลยใช่ไหมเราสองคนต้องใส่เลือด
ใส่เลือดนะครับ
จริงๆความแตกต่างระหว่างน้ำข้นกับน้ำใสนะถ้าสมมุติว่าคนที่แบบไม่ค่อยคุ้นเราจะบอกความแตกต่างยังไงอันไหนมันแบบรสชาติเผ็ดร้อนกว่าหรือยังไงอะ
ในส่วนน้ำใสนี่มันจะออกเผ็ดพริกไทยนิดหนึ่งในส่วนน้ำข้นก็จะเป็นแบบน้ำที่ปรุงจากเครื่องยาจีนแล้วก็มีพริกไทยเป็นองค์ประกอบด้วยความแสบร้อนของพริกไทยเผ็ดร้อนของพริกไทยสู้น้ำใสไม่ได้
ทีนี้พอน้ำข้นเสร็จแล้วหลายๆคนก็จะโปรดปรานน้ำใสความต่างก็ต้องตั้งแต่เรื่องเส้นเหมือนกัน
ใช่ฮะน้ำข้นนี่เดี๋ยวเราจะใช้น้ำแป้งเพื่อประคองเส้นให้มันนุ่มแต่น้ำใสเนี่ยจะเป็นเส้นเหมือนก๋วยจั๊บเสียงเหมือนเส้นเสียงไฮ้อะ
อ๋อเหมือนก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้และเครื่องเคียงใส่เหมือนกันไหมครับมีอะไรบ้าง
แบบ เครื่องเคียงเราก็จะมีเครื่องในหมูมีหมูสับ
อ่าฮะ
หมูชิ้นหมูกรอบแล้วก็มีกระเพาะหมูมีลิ้นมีตับมีเสียงจี้แล้วก็มีไส้อ่อน
กระเพาะ มาแล้วเรียบร้อยนี่จะเป็นแบบนี้
อันนี้เมนูน้ำใสนะครับ
เพราะฉะนั้นมาที่นี่แล้วนะครับเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลย
7 โมงเช้าปิดบ่าย
ถึงกี่โมง
3จันทร์ถึงศุกร์
เวลานี้มีอะไร
แล้วก็มีวันหยุดทุกวันที่15ถ้าวันที่15ตรงกับเสาร์อาทิตย์เราก็จะเลื่อนเป็นวันจันทร์
แล้วมาที่นี่นอกจากก๋วยจั๊บเด็ดแล้วอะไรเด็ดอีกบ้างให้มาชิม
ก็ถ้าอยากกินทานเล่นก็จะมีหมูกรอบและวิธีเด็ดอีกตัวหนึ่งของเราคือหอยจ้อเป็นปูเนื้อเน้นๆด้วยถ้าเปิดออกไปก็จะเจอเนื้อปูเลยเราไม่ใช้ปูคลุกเราใช้ปูเป็นก้อนเข้าไปใส่ในหอยจ้อเลยฮะ
ฝากดีกว่าพี่น้อยฝากเชิญชวนหรือว่าแบบบอกชาว Cafe on Earth เลยว่าถ้าแบบไม่อยากพลาดต้องมา
ถ้าคิดจะกินก๋วยจั๊บถ้าแวะผ่านเส้นพัฒนาการอย่าลืมแวะก๋วยจั๊บพัฒนาการของเราอร่อยที่สุดในย่านนี้
นี่ <laughs> แต่ถ้าสมมติอยู่กลางเมืองที่รยสก็ยังได้อยู่ไหมยังเป็นของเราอยู่ไหม
รยสก็ที่โรงงานยาสูบก็มีนะครับเราเปิดตรงประตูทางเข้าถนนพระราม 4หน้าโรงงานยาสูบตรงข้ามกับเซเว่นนะฮะ เปิดจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่6 โมงถึงเที่ยงใช่ฮะ
ไม่มีที่ไหนอีก
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่หน้าศูนย์หลวงร9 สวนหลวงตลาด1เปิดเวลา6
อ๋อ
โมงถึง 10 โมง
ครับผมนะครับแวะไปได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ค่อยแน่ใจรายละเอียดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้อีกหนึ่งทางที่ Facebook Fanpage ของ Cafe on Earth อันนี้เกาเหลาแห้งครับผมแบบน้ำข้นเพราะว่าวันนี้แทนคำขอบคุณครับแลกกันเพอชอบเกาเหลาน้ำข้น
ครับ อ๋อลองดูสิครับ
ก็เลยแลกกันกับ gift set น้ำตาล KBS ครับไว้ให้พี่น้อยครับแล้วก็ทั้งร้านเลยนะปรุงแต่งอาหารเมนูต่างๆครับก๋วยจั๊บก็ได้เกาเหลาเลือดหมูก็ได้ทำน้ำซุปก็ยังได้เลยนะครับพอได้ทั้งอาหารร้อนอาหารเย็นคาวหวานนะครับธรรมชาติแบบนี้ 100% ขอบพระคุณมากครับพี่น้อยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ ดีครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำตาล KBS 2X กลับมาเชื่อมโลกกันต่อนะครับกับเอิร์ธและ Cafe on Earth ครับผมแน่นอนครับมาถึงช่วงนี้ on tour ก็ต้องมาตระเวนหาร้านก๋วยจั๊บเด็ดๆกันครับผมที่นี่ครับมีหนึ่งในตำนานของก๋วยจั๊บที่อยู่คู่กับกรุงเทพมาอย่างยาวนานนั่นคือก๋วยจั๊บยืนพื้นครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
Original ครับของก๋วยจั๊บยืนพื้นนะครับก็ต้องคนนี้เลยแม่ขายมากี่ปีแล้วอะ
40 ปีได้แล้วค่ะ
เท่าอายุเอิร์ธเลยอะ <laughs> จุดเริ่มต้นทำไมแม่ถึงได้สูตรก๋วยจั๊บยืนพื้นมา
ก๋วยจั๊บ สมัยนั้นจนก็ทำอะไรก็ไม่ดีขึ้นนะก็เลยลองมาทำก๋วยจั๊บดู
แต่จริงๆมันก็ไม่ง่ายนะกว่าจะได้สูตรมาในการต้มเส้นเพราะเส้นสูตรของแม่ก็ไม่ธรรมดาครับไม่น่าจะเคยเห็นที่ไหนก๋วยจั๊บสีเขียวทำไมต้องเป็นสีเขียวอะ
ไม่ง่าย นะ เอาใบเตยมาปั่นแล้วก็เอามาใส่มันจะได้หอมเหมือนข้าวใหม่ไงเส้นขาวๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นทีนี้เราใส่ใบเตยลงไปแล้วมันก็จะหอม
นะครับแล้วความเด็ดนอกจากตัวเส้นแล้วมีตรงไหนอีก
บางคนเนี่ยเขาจะชอบทานหมูกรอบกันเพราะหมูกรอบที่นี่จะขายดีคือเราทอดนานแล้วก็ทอดจนกรอบน่ะทีนี้พอใส่น้ำมันก็ไม่นิ่มนะ
ย้อนกลับมาที่เรื่องของหมูกรอบก็คือจากใส่ในก๋วยจั๊บเด็ดมากต่อยอดก็คือสั่งเป็นจานเพียวๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
ค่ะเวลาลูกค้ามาแล้วก็สับหมูกรอบลูกค้าได้ยินเสียงเขาก็มันชวนทานเนาะ
ยืนยันความกรอบ
ใช่นั่นแหละเป็นอย่างนั้น
ครับผมนะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
อื่นๆนะเรื่องของเครื่องในเรื่องของไข่อะไรเงี้ยต้องมีอะไรพิเศษ
ต้มค้างคืนไว้พวกไส้พวกอะไรเนี่ยเราจะเน้นความสะอาดน่ะเพราะว่าไส้เนี่ยมันจะมีกลิ่นใช่ไหมเราล้างแล้วก็เอามาผ่าแล้วก็ขูด
ตลอดระยะเวลา 40 ปียังคงอยู่ที่เดิมแล้วก็เป็นก๋วยจั๊บยืนพื้นเห็นบอกว่าตอนนี้ต่อยอดนอกจากมากินที่พรานนกแล้วไปกินที่ไหนได้ด้วย
ร้านลูกชายเขาไปเปิดก็อยู่บางขุนนนท์
อยู่บางขุนนนท์ใครที่ประทับใจที่นี่ไปที่นู่นได้สูตรของแม่เลย
ได้ ได้ได้
ครับผมนะ
ฮะ
จบไม่สูงครับจบป .4 แต่ว่าต่อยอดมาจนปัจจุบันนะครับมีร้านใหญ่โตขยายไปข้างหลังขยายออกด้านข้างเลี้ยงลูกจบ
รับออกนอกสถานที่ด้วย
ฉันบอกเลยต้องติดต่อมีขั้นตอนขั้นต่ำด้วยไหม
ก็ขั้นต่ำก็200 ชาม
เห็นบอกว่าไปมาหมดเลยงานศพก็ไปงานแต่งก็ไปขึ้นบ้านใหม่กองส่งกองถ่าย
ไป ไป ฮะ ฮะเลี้ยงพระทำบุญได้หมด
มีใครมากๆที่เป็นแฟนคลับ ละครดังๆพวกแบบนักจัดคนดังบอกแฟนคลับที่นี่เยอะมากนี่ดูจากหน้าแม่ยืนยัน เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเรามีภาพยืนยันครับว่าเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้นะครับอันนี้คือเป็นคนในวงการทีวีครับแต่ว่านอกวงการทีวีก็ยังมีแฟนคลับอีกเยอะแม่อยากจะฝากอะไรกับแฟนคลับที่แบบรักใน็ก๋วยจั๊บยืนพื้น
ก ขอบคุณเขาอ่ะถ้าไม่ได้พวกคุณเขาเราก็ไม่ดังใช่ไหมคะ
อือหือ
เขาก็ช่วยขยายไปเรื่อยๆปากต่อปากเราไม่ต้องโฆษณาก็เขาก็ช่วยโฆษณาให้เรา
ครับ ครับผมแต่ทั้งหมดจริงๆก็ต้องมาด้วยความตั้งใจครับการคัดสรรทั้งวัตถุดิบและก็สูตรเด็ดๆมาจากแม่แม่ฝากยืนยันดีกว่าว่าที่นี่มาได้กี่โมงถึงกี่โมง
มาได้ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะหยุดเฉพาะวันศุกร์เดียวค่ะ
ครับ บอกพิกัดหนึ่งที่ได้ไหมว่าถ้าสมมติมาจากทางไหนอยู่ซ้ายอยู่ขวา
อยู่สี่แยกพานนบแล้วก็ให้โทรมาถาม
ได้หรือว่าลูกเขาทำ
นะคะ
Facebook ไว้ให้ด้วยหรือเปล่า
ก็มีค่ะมีดูใน
อือหือ
Facebook ก็ได้ร้านยืนพื้นนะ
ครับผมใส่เข้าไปในก๋วยจั๊บยืนพื้น
ก๋วยจั๊บยืนพื้น
ถ้ามาถึงสี่แยกพรานนกรับรองว่าหาไม่ยากหาเจอแน่นอนถามใครในแถวนี้ 100% รู้จักแน่นอนกับก๋วยจั๊บยืนพื้นขอบพระคุณมากครับแม่ครับ จากแถวพรานนกนะครับเอิร์ธพามาถึงอีกหนึ่งแยกแถวนี้เรียกว่าแยกเหม่งจ๋ายครับก็เป็นศูนย์รวมเรื่องราวของของกินเด็ดๆด้วยเหมือนกันพามาที่นี่ครับนั่นคือก๋วยจั๊บสถานฝาครับที่นี่เป็นสูตรแบบแต้จิ๋วโบราณครับและที่สำคัญแม่เขาบอกว่านั่นคือเจ้าของร้านนะการกินก๋วยจั๊บครับนอกจากอร่อยและก็กินเพื่ออิ่มแล้วที่สำคัญต้องกินเป็นยาได้ด้วยเป็นยาอย่างไรเดี๋ยวเข้าไปคุยกับแม่รุ่งข้างในครับ มาถึงอีกหนึ่งร้านครับต้องบอกว่าเป็นก๋วยจั๊บระดับตำนานด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ้โหเป็นหลักหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับตอนนี้มาอยู่ตรงแถวๆนี่เขาเรียกว่าอะไรนะแม่
เหม่งจ่ายค่ะ
เหม่งจ๋ายจริงๆมันก็เรียกบอกว่าเรียบออกไปทางด่วนเอกมัยรามอินทราก็ได้นะแต่ว่าหลักๆก็บอกว่าแยกเหม่งจ๋ายตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แม่อยากให้อยู่นานยัง
นานแล้วค่ะ10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วแต่ว่าถ้าสมมติใครที่เป็นแฟนคลับรู้จักตั้งแต่ซอยทองหล่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนั้นก็หลายปีมาก
ค่ะ
ครับผมคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับทำไมถึงแบบยังเป็นที่ประทับใจของลูกค้า
อ๋อเป็นเพราะหนึ่งรสชาติแล้วก็สองการหั่นของเราไม่ขี้เหนียวเราหั่นชิ้นเต็มปากเต็มคำ
อือหือ ไม่ใช่แค่วิธีการหั่นหรือว่าสูตรนะคัดสรรตั้งแต่วัตถุดิบเลย
ใช่ค่ะต้องสด
ยังไงครับแม่
ของต้องมาสดค่ะเพราะว่าถ้าอย่างสมมติไส้มาอย่างเงี้ยมาถึงเราอย่างเงี้ยเราเอากำปั้นใส่ลงไปในถุงไส้
อือหือ
มันจะอุ่นๆอยู่เลย
เห็นบอกว่าไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางต้องตรงจากโรงเชือดเลย
ไม่ค่ะใช่ค่ะใช่
ได้ของสดแล้วซึ่งเป็นต้นทุนที่ดีแล้วก็ต้องมามีกรรมวิธีที่ดีเพราะว่าจริงๆแล้วไส้หรือเครื่องในถ้าทำไม่ดีมันก็จะคาวเนาะ
ถ้าเราจะล้างมันต้องล้างด้วยเกลือทะเลจริงๆแล้วก็เอามาปรุงน้ำซุป
เพื่อ ด้วยเหมือนกันแล้วก็ต้องใช้เกลือทะเลอย่างดีเพื่อที่จะทำให้ไส้มันมันไม่คาวสะอาดนี้มาที่นี่ก๋วยจั๊บสถานฟ้าต้องกินอะไรบ้างก๋วยจั๊บมีแบบไหนเพราะจริงๆแล้วต้มเลือดหมูก็เด็ดมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ต้มเลือดหมูกับก๋วยจั๊บน้ำใสนี่จะเป็นสูตรพริกไทยอันนี้ไล่หวัดชะงัดมากถ้าเผื่อเจ็บคอเนี่ยคุณมาทานน้ำข้นคุณกลับถึงบ้านแล้วยังชุ่มคออยู่เลยในขณะที่คุณกลับถึงบ้านเพราะเครื่องยาเนี่ยมันรวมตัวกันแล้วมันจะช่วยเรื่องเจ็บคอแก้อักเสบ
นอกจากรสชาติดีแล้วเป็นสิ่งที่ระลึกอยู่ตลอดนั่นคืออาหารเป็นยา
ใช่ค่ะใช่
ถ้ารู้จักแบบใส่แล้วมันก็จะต้องเป็นแบบเป็นสูตรแบบ original ดั้งเดิม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็จะมีหยินกับหยางมันก็เลยทำให้ลูกค้าว่าโอ้ถ้ามาร้านนี้ตรงนี้เราเป็นอย่างนี้นะแล้วถ้าคุณตึงๆมานะคะเจอน้ำใสครึ่งชามครึ่งถ้วยของเราอ่ะ
อ่าฮะ
คุณหาย รับรองค่ะ
<laughs> สรุปมาที่นี่แล้วสั่งได้ทั้งก๋วยจั๊บน้ำใสก๋วยจั๊บน้ำข้นเกาเหลาเลือดหมูข้าวหมูกรอบมีคนบอกว่าหมูกรอบก็เด็ดมาก
ค่ะเกาเหลา ค่ะ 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 ก็เพราะเราขายก๋วยจั๊บใส่หมูกรอบอยู่แล้วเราก็เลยทำข้าวหมูกรอบ
อือหือ
แล้วเราก็ทำข้าวหมูย่างเพิ่ม
ครับผมคุณแม่ฝากดีกว่าว่าถ้าสมมติตอนนี้อยากจะมาเจอคุณแม่ที่ก๋วยจั๊บสถานฟ้าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงวันไหนมาได้บ้าง
ค่ะ คือช่วงนี้สุขภาพฉันไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยตัดเวลาช่วงเช้ากับช่วงเย็นออกไปตอนเช้า 10:30 แล้วก็ สองทุ่มครึ่ง เราก็ขอปิดเพราะว่าแค่นี้ฉันก็ไม่ไหวแล้วหยุดทุกวันศุกร์ค่ะใช่
ครับผมนะครับรายละเอียดนะครับไม่แน่ใจเรื่องราวของพิกัดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเข้าไปเช็คอินแล้วก็บอก location ไว้ให้ที่แฟนเพจของ Cafe on Earth นะครับขอบพระคุณมากครับแม่ลุงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินแล้วแบบมันออกทุกรูขุมขนจริงๆนะครับตามมา on tour กันได้ที่นี่นะครับตรงแยกเหม่งจ๋ายงั้นตอนนี้ไปอีกหนึ่งกิจกรรมครับนี่ก็คือ Daily Food ครับผมมีกิจกรรมจากนมพาเลตมาให้ร่วมสนุกเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ก๋วยจั๊บนะครับจริงๆยังมีอีกหลากหลายร้านนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างเพิ่มเติมอย่างเช่นเจ้านี้ครับก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาก๋วยจั๊บเจ้าดังแถวเยาวราชแต่ละคนอาจจะคุ้นเคยเรียกว่าก๋วยจั๊บโรงหนังครับสมัยก่อนร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่ตี 4ตี 5แล้วก็ต้องตื่นนอนแต่เช้าเพื่อเข้าไปกินโดยเฉพาะมีอาแปะแก่ๆหาบมาขายหน้าโรงงิ้วต้มเส้นอยู่ข้างหลังหาบที่สำคัญร้านนี้ไม่มีน้ำตาลทรายกับพริกให้ปรุงรสนะครับมีแต่น้ำส้มพริกดองกับน้ำปลาเท่านั้นก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาความเด็ดอยู่ตรงน้ำแกงที่เผ็ดร้อนด้วยพริกไทยแต่ว่าความเผ็ดร้อนนี่ก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของร้านครับวิธีการต้มเส้นก็ลวกไม่เหมือนร้านอื่นด้วยนะครับเขาจะต้มกันให้เส้นนุ่มนวลไม่ต้มทิ้งไว้แต่ว่าจะใช้วิธีการว่าคนสั่งกี่ชามต้มเท่านั้นมาดูที่เครื่องก็ไม่ธรรมดาครับหมูกรอบร้านนี้ก็เรียกว่าเยี่ยมยอดครับหนังกรอบเนื้อนุ่มมีรสเค็มกำลังพอดีเครื่องในก็เรียกว่าครบครับลิ้นหมูที่ไม่มีกลิ่นกวนใจกระเพาะตับหัวใจเรียกว่าจัดจ้านครบเครื่องจัดเต็มร้านตั้งอยู่ทางเข้าโรงหนังเลยครับเรียกว่าไปเยาวราชไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้ครับ อีกหนึ่งร้านครับเป็นก๋วยจั๊บอยู่แถวซอยอารีนั่นคือก๋วยจั๊บราชวงศ์หมิงครับนอกจากชื่อที่สะดุดหูแล้วนะครับรสชาติก็ไม่ธรรมดาเปิดขายมายาวนานกว่า30 ปีครับลงหลักปักเตามาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคิดค้นสูตรด้วยตัวเองครับมีพี่ๆน้องๆมาช่วยทำกันขายขั้นตอนการทำเรียกว่าเป็นสูตรเหมือนเดิมครับแต่ว่าณปัจจุบันมีการปรับรสชาติให้เข้ากับคนยุคใหม่ทำให้ก๋วยจั๊บราชวงศ์หมิงเป็นขวัญใจนักหม่ำก๋วยจั๊บทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ครับด้วยความพิถีพิถันครับที่เรียกว่าเคี่ยวกันตั้งแต่ซุปเส้นเต้าหู้หมูชิ้นหมูกรอบแล้วก็เครื่องในต่างๆทุกอย่างต้องลงตัวโดยเฉพาะน้ำซุปที่นี่ครับมีความละมุนละไมไม่เค็มไม่ข้นจนเกินไปเครื่องเทศใส่ให้หอมกำลังดีเจ้าของร้านบอกแบบนี้ครับว่าสมัยก่อนมีแต่ลูกค้าเป็นคนทำงานวัยกลางคนแต่พอมีการปรับรสชาติให้นุ่มนวลนุ่มลิ้นมากยิ่งขึ้นลูกค้าก็เพิ่มขึ้นนั่นก็คือเด็กกินได้วัยรุ่นกินดีผู้ใหญ่ทานก็ยิ่งดีร้านตั้งอยู่ในซอยอารีนะครับเดินเข้ามาในซอยร้านอยู่ซ้ายมือร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9:30 นถึงบ่าย 3:30 นครับ ร่วมสนุกกับคำถามเพื่อชิงรางวัลของที่ระลึกเป็นเสื้อโปโลและผ้ากันเปื้อนจากนมพาเลตมูลค่า 800 บาทจำนวน 1 รางวัลนะครับกับคำถามว่าเมนูเชื่อมโลกในช่วง on tour สัปดาห์นี้ตอนก๋วยจั๊บเราพาไป on tour แนะนำร้านก๋วยจั๊บแถวพรานนกชื่อว่าร้านอะไรมีตัวเลือกให้ครับข้อ 1ก๋วยจั๊บยืนพื้นหรือว่าข้อ 2ก๋วยจั๊บสถานฟ้าร่วมสนุกได้ที่หมายเลข 0927380399 ให้เวลาโทรได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 1 ชั่วโมงหลังรายการจบครับ และเฉลยคำถามจากตอนข้าวแช่นะครับที่เราพาไปในช่วง on Kitchen ที่ร้านบ้านแม่ยุ้ยถามว่าที่ร้านบ้านแม่ยุ้ยโชว์เมนูการทำเครื่องเคียงอะไรคำตอบก็คือข้อ 2 ครับพริกหยวกยัดไส้หมูห่อไข่ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับที่ได้รับของรางวัลเป็นเสื้อโปโลและผ้ากันเปื้อนจากนมพาเลตครับคุณผู้ชมสามารถเช็ครายชื่อผู้โชคดีได้อีกหนึ่งครั้งนะครับที่ Facebook Daily Food Thailand และ Facebook Fanpage Cafe on Earth ครับ อย่าลืมร่วมสนุกนะครับกับกิจกรรมจาก Daily Food นั่นคือนมพาเลสนั่นเองนะครับผมเรามีร่วมสนุกแบบนี้กันทุกสัปดาห์และก็รวมถึงวิธีการร่วมสนุกครับนอกจากผ่านหน้าจอโทรทัศน์ที่เห็นกันอยู่แล้วนะครับยังมี Facebook Fanpage IG Instagram แล้วก็ Email Address ด้วยนะครับโดยเฉพาะ Facebook Fanpage ครับกิจกรรมของฟรีของแจกมีอยู่เพียบจะได้ไปอิ่มอร่อยกับร้านที่เราไป on tour กันต่างๆนานาหรือว่า on Kitchen ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับฝากช่องทางในการติดต่อสื่อสารอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็รวมถึงอีกหนึ่งวิธีครับในการดูย้อนหลัง Amazing Group TV Thailand .com สัปดาห์นี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
Welcome to the Cafe on Earth.